วิธีหาเงินบนโลกออนไลน์ที่ง่ายที่สุดในปี 2023 นะคะ วิธีนั้นก็คือการเป็นนายหน้า TikTok นั่นเอง ซึ่งการเป็นนายหน้า TikTok เนี่ยเราไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยนะคะ เราสามารถที่จะเอาสินค้าที่เรามีอยู่ในบ้านของเรานะคะ มาทำคลิปรีวิวสินค้า แนะนำสินค้าหรือบอกผลลัพธ์ที่เราใช้สินค้านั้นว่ามันดีแค่ไหนให้กับผู้ชมนะคะ เพียงง่ายๆเท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะมีรายได้จากการทำคลิปติดตะกร้า แนะนำสินค้าในแอป TikTok Shop ได้แล้วนั่นเองนะคะ วิธีการนี้เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้จริงได้เลยนะคะ แล้วก็เห็นผลจริงมาแล้วนะคะ มีเพื่อนๆหลายคนใน TikTok นะคะ ที่สามารถที่จะสร้างรายได้เป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะคะ บางคนก็ขายเก่งมากๆเลยนะคะ สามารถสร้างรายได้ยอดหลักล้านแล้วก็มีนะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ในการหารายได้เพิ่มให้กับตัวของเพื่อนเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดหัวใจ กดติดตาม แล้วก็ฝากกดบันทึกไว้ แล้วก็ฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่น ได้รู้เรื่องนี้ด้วยนะคะ